สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ศรีจะพาไปกินเนื้อย่างเกาหลีนะคะ วันนี้คนขับรถที่บ้านไม่อยู่ เราก็เลยต้องเดินออกไปเองนะคะ ก่อนไปเราก็ถ่ายคลิปอะไรกรุบกริบก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็หยุดอยู่สี่แยกไฟแดงก่อนนะคะ เดินข้ามไปไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวรถชนนะคะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ เนื้อย่างเกาหลีนะคะทุกคน มันก็ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นะคะ พอถึงร้านแล้วนะคะ ศรีคอแห้งมากเลยค่ะ ขออนุญาตสั่งน้ำดื่มก่อนนะคะ น้ำที่เราสั่งก็จะเป็นน้ำลำไย น้ำกระเจี๊ยบนะคะ ที่ร้านนี้เขาก็จะมีเครื่องให้กดนะคะทุกคน อยากได้อะไรเราก็กดสั่งเอาเลยค่ะ เพราะว่าเราอาจจะพูดภาษาไม่เก่งนะคะทุกคน พอดีเราจบมาจากอเมริกันนะคะ ภาษาเกาหลีเราก็จะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ หรืออาจจะไม่ได้เลย แต่เราก็กดได้นะคะ กดไปมั่วๆก็ได้นะคะทุกคน นี่นะคะ เราสั่งน้ำลำไยไปแล้ว เขาก็จะมีเครื่องมาเสิร์ฟนะคะ แต่ศรีถ่ายไม่ทันนะคะ หน้าตาอาหารก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ปกติศรีก็จะไม่ค่อยกินอะไรแบบนี้นะคะทุกคน เพราะว่าศรีจะกินแต่แบบ จะเป็นอาหารในวังนะคะ เพราะว่าที่บ้านเตรียมไว้ให้ค่ะ เพื่อสุขภาพ จะเป็นหมกกบ หมกเขียด หมกฮวก อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน มาค่ะ ศรีจะรีวิวนะคะ การกินให้ดูนะคะ ปกติที่บ้านจะไม่ค่อยใช้มือนะคะ แต่วันนี้ศรีเต็มที่กับทุกคนและบรรยากาศข้างนอกมากเลยค่ะ เวลาได้กินอะไรที่เราชอบนี่นะคะ หน้าเรามันก็จะฟินแบบ อร่อยมากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ สำหรับคนเกาหลีที่ยอดฮิตมากเลยค่ะ จะเป็นเมนูไข่ตุ๋นนะคะ ดูนะคะ เด้งมากเลยค่ะ ดึงๆๆเลยนะคะ มาค่ะ ศรีจะลองชิมให้ดูนะคะ บอกเลยว่าเมนูนี้อร่อยสุดยอดมากเลยนะคะ แต่อันดับแรกเราก็ต้องเป่าก่อนนะคะ เพราะว่ามันร้อนนะคะ เป่าเบาๆ เป่านิดนึงนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านประจำของศรีเลยนะคะทุกคน ถ้าเป็นแถวบ้านเรานะคะ ก็จะเป็นเนื้อโคขุนอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน เนื้อจะนุ่มหอมแล้วก็อร่อยมากค่ะ เป็นร้านประจำเลยนะคะ มาค่ะทุกคน ศรีจะกินให้ดูนะคะ เวลากินเราต้องกินแบบนี้นะคะทุกคน ศรีขออนุญาตใช้ตะเกียบนะคะทุกคน เพราะศรีไม่ถนัดใช้มือนะคะ เพราะที่บ้านของศรีส่วนมากจะใช้ตะเกียบใช้ช้อนนะคะ ถนัดอย่างนี้นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน คลิปหน้ารอชมนะคะว่าศรีจะพาทุกคนไปเที่ยวไปกินอะไรกันบ้าง ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ